สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ เป็นวิชาเพิ่มเติมนะครับ พบกันวันนี้ก็จะเป็นวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับ เป็น ความรู้ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนนั้นเข้าไปติดตามชมในคลิปวิดีโอที่ครูได้เตรียมมาให้นะครับ พร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาศึกษากันในหน่วยที่ 10 หน่วยสุดท้าย เรื่อง พลเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตย การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีย่อมทำให้สังคมเกิดสันติสุข นอกจากจะทำให้เกิดผลประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติแล้ว ยังทำให้การพัฒนาประเทศเจริญก้าวหน้าและเป็นที่ยอมรับของประชาคมโลกอีกด้วยนะครับ การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี ตามวิถีประชาธิปไตยมีแนวทางอย่างไรไปชมกันครับ
การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย มีแนวทางการปฏิบัติตน 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านสังคม 2. ด้านเศรษฐกิจ และ 3. ด้านการเมืองการปกครอง แนวทางการปฏิบัติตนของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในด้านสังคม มีดังต่อไปนี้ การแสดงความคิดและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างมีเหตุผล หากผู้อื่นมีเหตุผลที่ดีกว่า ย่อมสามารถยอมรับเหตุผลนั้นได้ นอกจากนี้ควรปฏิบัติตนให้อยู่ในกฎระเบียบของสังคม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยรู้จักใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจ และหากมีจิตสาธารณะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสังคม จะสามารถเพิ่มความน่าอยู่ของสังคมในปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้น แนวทางการปฏิบัติตนของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในด้านเศรษฐกิจมีดังต่อไปนี้ การรู้จักจัดการค่าใช้จ่ายของตนเองและครอบครัว ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย รู้จักประหยัด อดออม และประกอบอาชีพสุจริต อาชีพที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น รู้จักพัฒนาอาชีพของตนให้เจริญก้าวหน้า ไม่หยุดนิ่ง มองเห็นโอกาส ต้องรู้จักพัฒนาตนเองและสังคม เช่น การสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่เกิดประโยชน์ต่อสังคมและผู้อื่น นอกจากนี้ควรประพฤติตนเป็นผู้ผลิตที่ดี ไม่ฉ้อโกง โดยยึดมั่นในอุดมการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อชาตินั่นเอง แนวทางการปฏิบัติตนของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในด้านการเมืองการปกครอง มีดังต่อไปนี้ ประพฤติตนเป็นผู้ที่อยู่ในกฎระเบียบของสังคม ไม่สร้างความเดือดร้อน เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคม ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่ดี ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม และใช้เหตุผลในการอยู่ร่วมกัน นอกจากนี้ พลเมืองดีต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีต่อสังคม และปฏิบัติหน้าที่นั้นอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและผู้อื่น
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนการปฏิบัติตน เป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนักเรียนดูคลิปจบลงไปเรียบร้อยนะครับทีนี้มาดูว่าแนวทางนะครับแนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยมันก็จะบอกเป็นข้อๆนะครับข้อแรกก็คือ การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล นะ การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล2ก็คือรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นะครับอย่าเอาแต่ใจตัวเองหรือว่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับเพราะผู้อื่นอาจจะมีความคิดเห็นที่ดีๆนะให้เราได้รู้ได้ฟังนะครับก็เอามาปรับใช้นะครับ3ก็คือการยอมรับ เมื่อผู้อื่นมีเหตุผลดีกว่านะครับไม่แน่นะครับเหตุผลของเราบางทียังดีไม่พอก็มีคนอื่นเขาอาจจะมีเหตุผลที่ดีกว่าแล้วก็ต้องยอมรับนะครับ 4ก็คือการตัดสินใจโดยใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะครับ เราใช้เหตุผลนะเราพูดกันด้วยเหตุผล เราไม่ใช้อารมณ์นะครับถ้าใช้อารมณ์ก็พังนะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือเคารพกฎระเบียบของสังคม นะครับ แล้วก็มีจิตสาธารณะนะครับคือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม นะ แล้วก็รักษาสาธารณสมบัตินะครับช่วยกันรักษาสาธารณสมบัตินะของส่วนรวมนั่นเองแล้วก็ สุดท้ายก็คือรู้จักประหยัดและอดออมในครอบครัวนะครับทั้ง7ข้อ7อย่างเนี่ยถือว่า เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย นะครับก็ฝากไว้แล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนักเรียนทุกคนครับ นะวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะในคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ